กรอบขาวนะครับ นี่คือประโยชน์ของ easel เมื่อเราใส่กระดาษเรียบร้อยแล้วเนี่ยกะเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้มันเหลือออกแล้วเราต้องเก็บให้มันเรียบที่สุด ไป
อยู่นะ แล้วก็
ใส่กล่องไว้ ไม่อาจารย์ จะไม่ได้ ไม่ เลย ต่อ และดังนั้นเวลาเราใส่กระดาษเสร็จแล้วนะเราก็มาวางให้มันแสงมันลงพอดี กะเอาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาเราอัดรูปใช่ไหมนอกจากตัวนี้เป็นตัวโฟกัสแล้วตัวนี้ยังปรับขึ้นลงได้ นะเวลาปรับตรงนี้ไปไหนหัวมันปรับขึ้นลงได้หมายความว่ารูปมันจะใหญ่ขึ้น รูปถ้าเราปรับลงมาเล็กรูปก็จะเล็กลงตามระยะของแสงที่มันลงใช่ไหม อันนี้คือการปรับขนาดเราก็ปรับให้มันพอดี เท่ากับกระดาษที่เราจะอ่านให้ได้นะครับพยายามปรับให้ได้บางตัวก็จะมีที่หมุนอย่างนั้นเห็นไหมมันจะมีลักษณะการหมุน เลื่อนได้เลยนะครับแต่แล้วแต่ลักษณะของตัวอ่านแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันนะอีกตัวที่สำคัญคืออันนี้คือ timer นะครับ timer เนี่ยไว้สำหรับตัดแสงตัดเวลา นะครับหมายความว่าถ้าสมมติเรากดตัวสีเขียวมันจะมีสามปุ่มปุ่มสีเขียวคือการกดให้ไฟมันติดนะครับพอเรากดปุ๊บในตัวเห็นไหมนาฬิกาจะเดินแล้วมันจะตัดไฟอัตโนมัติ นะถ้าสมมุติเราตั้ง3 วินาทีอันนี้คือวินาทีมันจะมีคูณ 1x 1x ก็คือวินาทีแต่ถ้าเป็น 10x ก็คือ10 วิ ตรงนี้จะกลายเป็น30 วินาทีแต่ถ้าเป็น1ปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็น3 วิ นะถ้าเรากดปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นสีไล่ไปแล้วมันจะตัดเอง ถ้าสมมติเรากดสีขาวปุ๊บมันจะเป็นการแช่ แสง นะครับแช่แสงคือแสง ฉายตลอด ถ้าเรากดหยุดก็คือกดสีแดง สีแดงก็คือกดหยุดทุกอันนะครับอันนี้ไม่มีอะไรใช้ง่ายมากเนาะอันนี้ถ้าจะคูณ3คูณ10ก็เป็น30 วินาที เรากดไปไหนมันจะเลื่อนมันก็จะเลื่อนไปขึ้น อันนี้คือมีประโยชน์ในการนับเวลา ในการฉายแสงนะครับมันจะมีประโยชน์ในเดี๋ยว อธิบายต่อนี่คือเรียกว่าตัว timer นะครับ ใครจะลองกดลองได้ด้วย primer เนี่ยมันจะมีแสงอยู่เห็นไหมแสงตรงนี้ไม่ทำให้กระดาษฟองนะ ไม่ต้องกลัวนะครับโดนกระดาษอัดรูปอะไรไม่ฟอง แล้วก็ให้ระวังอีกหนึ่งเรื่องคือ ใคร ที่เปิดโทรศัพท์เวลาอ่านรูปไฟโทรศัพท์ทำให้กระดาษฟองนะ งั้นอย่าเปิดอย่าเอาเวลาอัดรูปอยู่รับโทรศัพท์แสงฟองทันทีเลยนะ ครับเพราะว่ามันไวมากนะครับตัวกระดาษอัดรูป คราวนี้ มีอะไรครับตัวนี้ จริงหลายๆคนอาจจะใช้ไม่ค่อยเป็นคือตัวที่ดู grain ของฟิล์มนะครับเวลาเราอัดรูปเนี่ย ตัวนี้คือตัวช่วยในการโฟกัสภาพเราจะวางตัวนี้ไว้ข้างบนกระดาษนะครับฟิล์มที่จะตกลงบนตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาเราส่องเข้าไปอย่างนี้เราจะเห็น grain ในตัวเม็ดที่เขาเรียกว่าเกลือผลึกเงินน่ะที่ตัวฟิล์มเราก็โฟกัสให้มันชัดที่สุด มันก็คือภาพจะชัดแล้ว ในกรณีที่บางคนเนี่ยดูเท่าไหร่โฟกัสเท่าไหร่ก็ไม่ชัดอันนี้คือตัวช่วย นะครับเดี๋ยวจะให้ลองนะ มีอะไรอีกมีตัวนี้ จริงมีสองตัวอาจารย์กำลังซ่อมอีกตัวอยู่แล้วเดี๋ยวหาต้องหาไปตรงนี้คือตัว set light นะครับ set light อันนี้เราใช้ไม่ได้นะสีแดงอันเนี้ยสีแดงอันนี้ไม่ใช่ set light จริง กระดาษกรอง อย่าเปิดนะครับ บางทีมันเสียบไม่ได้ลองเอาที่มันก็ได้ ปลั๊กสามตาข้างนอกอ่ะ กดใช้ไปที่ข้างนอก ตรงนี้ตรงที่ไหนบ้าง เดี๋ยวจะลองส่งให้